จะเขียนความคิดลงในกระดาษ เธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาด เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉัน แต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้ง ภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝัน คงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง มีผู้หญิงเป็นร้อย มีผู้ชายเป็นหมื่น แต่ว่าเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่น จะได้เขียนความคิดลงในกระดาษ เธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาด เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉัน แต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้ง ภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝัน คงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง ก็ไม่รู้อะไรนำพาให้ฉันมาเจอเธอ ผู้ชายที่เซ่อเซ่อแต่เธอก็ยังมอง เป็นคนธรรมดาไม่มีหรอก BM แต่เธอจงใจเย็นไม่นานก็คงมี เธอไม่ใช่ดาวบนฟ้าแต่เป็นดาวอยู่บนดิน ไม่น่าอยู่กับฉันแต่ไม่นานคงจะชิน กูเดินมาคนเดียวไม่มีแก๊งไม่มีทีม แรปเปอร์ที่กระจอกแต่สักวัน
สวัสดีจ้า กินแซ่บต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกตามเคยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้ป้า kwang พามากินส้มตำขนมจีนจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ส้มตำขนมจีน ส้มตำปูปลาร้านะจ๊ะ ปูดองไข่เต็มท้องอีกแล้วจ้ะ แซ่บๆ วันนี้ก็จะมีผักแกล้ม ก็จะมีผักชีลาว ผักชีเลือด แล้วก็มะเขือลายกบเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ผักกาดหินหรือว่าสลัดหินจ้ะพี่น้อง แล้วก็พริกหยวกสีเหลืองนะคะ หวานๆ นี่อร่อยจ้ะ แล้วก็จะมีไส้กรอกจ้ะ ไส้กรอกยักษ์ของฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีไก่ตุ๋นเนาะจ้ะเนาะ ไก่ตุ๋นเหลือจากเมื่อวานจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่มีทิ้งนะ จะกินให้มันหมดจ้ะ อุ่นแล้วก็มากินซ้ำอร่อยคือเก่าจ้ะ มาพี่น้อง มะเขือลายกบ ขาวจั๊วะจ้ะ อ่อนๆ เลย ข้างล่างจะเป็นขนมจีนจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ป๊าด ตำขนมจีน ตำผสมผสานจ้ะพี่น้อง ไม่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะนี่ แซ่บๆ มะเขือหวานหวาน ไปรอบนี้เจอมะเขือสดมากเลยจ้ะ มะเขือร้านแขกจ้ะพี่น้อง ใหญ่มาก เดือนมีนาแล้วหิมะยังขาวโพลนอยู่เลยพี่น้องจ๋า หิมะทิ้งท้ายยังขาวโพลนอยู่เลยจ้ะ แต่ละปีหิมะมันจะหมดไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ บางทีหมดไวหมดช้า ปีนี้เดือนมีนาแล้วหิมะยังขาวเต็มอยู่เลยจ้ะ ป้า kwang ก็เลยถ่ายมาให้ดู มันก็สวยดีเนาะจ้ะเนาะ ไส้กรอก ฮอทดอก หิมะเนี่ย เวลามันเยอะๆ หรือเวลานั่งมองมันเนี่ยสวยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเวลาไปทำงานนี่แกเอ้ย อย่าให้พูดเลย ลำบากคักแท้ๆ หิมะหลายนี่ท่วมหัวเข่านี่ไปทำงานอย่างลำบากเลยแกเอ้ย แต่ว่ามันก็สวย อยู่ต่างประเทศข้อดีข้อเสียมันก็มีค่ะ พอๆ กันจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียอย่างเดียวหรอกจ้ะ ข้อดีมันก็มีจ้ะพี่น้อง มันก็สวยงาม อากาศก็บริสุทธิ์จ้ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีมลภาวะเป็นพิษ ประเทศเขานี่จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับมลภาวะเป็นพิษมากเลยจ้ะ ก็เลยไม่ค่อยมีมลภาวะเป็นพิษเหมือนบ้านเรา บ้านเรารถราอะไรก็เยอะแยะไปหมด ปูดอง มันพี่น้อง หอม ไก่ตุ๋นเปื่อยๆ มะละกอนี่ป้ากวางขูดเอาจ้ะ ไม่ได้สับจ้ะ บางคนเขาสับมะละกอเอาเนาะจ้ะเนาะ เผ็ดพี่น้อง <laughs> น้ำปูกระเด็นแกเอ้ย พี่น้องดูจ้ะ ไข่นะเนี่ย ไข่เหลืองเต็มท้อง มันมาก อยู่ต่างประเทศ มันก็ไม่เชิงว่าอดอยากหรอกพี่น้องจ๋า ของกินมันมีขายอยู่จ้ะ ในเฟซบุ๊กก็มี ตามร้านไทยก็มีจ้ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มี ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะรู้จักไปหาหรือเปล่านะพี่น้อง ถ้ารู้จักไปหาเราก็ได้กินจ้ะพี่น้องจ๋า มันไม่ได้ว่าอดอยากจนว่าลำบากยากเข็ญปานนั้นเนาะจ้ะเนาะ อยู่ต่างประเทศน่ะ เราต้องออกไปหากินเองจ้ะ เราถึงจะเจอของกินน่ะ พวกปูพวกอะไรเนี่ย ป้า kwang ก็ไปร้านไทยนะคะ ถ้าร้านหนึ่งไม่มีก็ไปอีกร้านหนึ่งจ้ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ขับรถไปหา หาซื้อหามาใส่ตู้เย็นแช่ไว้ ต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวถึงจะได้กินพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่บ้านไม่ออกไปหามันก็ไม่มีกินแล้วอะ มันต้องออกไปหาซื้อเอาเองจ้ะ เราก็เสิร์ชหาตามอินเทอร์เน็ตหม่องไหนมีเนาะจ้ะเนาะ ใหญ่สะใจจริงๆ สลัดหินเนี่ยมันเฝื่อนๆ พี่น้อง กินกับส้มตำแซ่บๆ จ้ะ เหมือนผักกาดหินบ้านเองอะจ้ะ รสชาติประมาณนั้นจ้ะ หืนๆ ประมาณนั้น วันนี้กินผักเกือบหมดถาดแกเอ้ย น่อง ฉันกินผักเก่งพี่น้องจ๋า มองไม่เห็น <laughs> เฒ่าแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นเด้พี่น้อง แซ่บคักจ้ะ หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยง โอ้โห ถาดเบ้อเริ่มเลยพี่น้องจ๋า ส้มตำขนมจีน แล้วก็มีไก่ตุ๋นเหลือนิดเดียว นอกนั้นหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ ผักเผือก โอ้โห แซ่บจริงๆ พี่น้อง สำหรับวันนี้นะคะ ป้า kwang ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมป้า kwang สาวไทยในต่างแดนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า